เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งว่ามีการตรวจเจอ Benzene ปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์แต้มสิวที่มีส่วนผสมของ benzoyl peroxide นะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็มาจากทางอเมริกานะคะ โดยที่ในอเมริกาเนี่ย benzoyl peroxide เนี่ยเขาจัดเป็นกลุ่มที่เรียกว่า OTC ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สามารถซื้อได้เลยนะคะ ในร้านขายยาโดยไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์นะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ย benzoyl peroxide เป็นยานะคะ ใช้สำหรับรักษาสิวนะคะ ก็เรื่องมีอยู่ว่าบริษัท Valisure นะคะ ซึ่งเป็นห้องแลบนะคะ เป็น Third party lab ที่ทำงานแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการเครื่องสำอางนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทหรือว่าแบรนด์ใดๆนะคะ เขาสุ่มเอาผลิตภัณฑ์ benzoyl peroxide เนี่ยในท้องตลาด 99 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปตรวจนะคะ แล้วเขาไปเจอ Benzene อยู่ 94 ชิ้นค่ะ Benzene มันมาจากไหนนะเนาะทีนี้ปกติแล้วนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราพูดถึงการสลายตัวของ benzoyl peroxide เมื่อเราทาเข้าไปบนผิวเนี่ย ถ้ามันเกิดการดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะคะ น้องจะสลายตัวให้ benzoic acid 2ตัวนะคะ อันนี้คือมีผู้เสนอไว้นานละนะคะ แล้วก็ซึ่ง benzoic 2ตัวนี้มันขับออกได้อย่างรวดเร็ว เพราะมันละลายน้ำนะคะ แล้วก็ไม่เป็นพิษกับร่างกายนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมองว่า BP หรือว่า benzoyl peroxide เนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ ในการใช้รักษาสิวเนาะ แต่ว่า benzoyl peroxide นะคะ เราก็เจอมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยเนี่ยตั้งแต่ปี 1977 นะคะ เกิดกันหรือยังคะ น้องไม่ใช่น้อง น้องต้องเป็นคุณพี่ละนะคะ คุณพี่เขาบอกว่าตัว BP นะคะ ถ้าเกิดเรา formulate หรือว่าทำมาใน base ที่เป็นเจลนะคะ แล้วในสูตรมีแอลกอฮอล์แล้วก็พวกตัวจับโลหะที่เรียกว่า chelating agent นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกรดเนี่ย ถ้าเราเอาไปเก็บที่อุณหภูมิสูงนะคะ 30 องศา 40 องศาเนี่ย BP ก็สลายตัวไปไวมากเลยนะคะ ไม่ถึงเดือนนี่คือเกือบหมดแล้วนะคะ benzoyl peroxide การสลายตัวเนี่ยไวนะคะ แล้วก็แปรผันตามอุณหภูมินะ ดังนั้นใครมี BP ก็เก็บในตู้เย็นก็จะช่วยยืดอายุให้น้องได้นะคะ ทีนี้พอด้วยความที่ benzoyl peroxide structure ของเขาโครงสร้างของเขามันไม่เสถียรอยู่แล้วเนี่ย เวลาสลายตัวเนี่ยมันสลายตัวยังไงนะคะ มันเกิดได้เองเลยนะคะ ถ้ามีอนุมูลอิสระหรือว่ามีความร้อนนะคะ benzoyl peroxide เนี่ยมันจะแตกตัวค่ะ แล้วก็ให้ benzoic acid radical ออกมานะคะ ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระ ตัวอนุมูลอิสระของ benzoic acid เนี่ยมันก็จะทำปฏิกิริยาต่อเนื่องนะคะ แล้วแตกตัวให้ benzene radical ออกมานะคะ กับคาร์บอนไดออกไซด์นะ ซึ่ง Benzene เนี่ยแหละค่ะที่เราไปตรวจเจอในผลิตภัณฑ์แต้มสิว ถ้าเราพูดถึง Benzene นะคะ ที่เมื่อกี้ดิฉันเล่าให้ฟังว่าหน่วยงานเขาเก็บมา 99 ชิ้นนะคะ แล้วก็เจอว่ามี Benzene อยู่ 94 ชิ้น โดยจากข้อมูลนะคะ เรามีข้อมูลอยู่ว่า Benzene เนี่ย ถ้ามีอยู่ในปริมาณประมาณ 0.8 ppm เนี่ย ก็สามารถก่อมะเร็งได้แล้วนะคะ แต่ว่าในบางตัวอย่างที่เขาวิเคราะห์เนี่ย เจอสูงกว่า 2 ppm อีกนะคะ ก็แปลว่าไม่ค่อยน่าจะปลอดภัยละนะคะ ตัว Valisure ก็เลยส่งจดหมายหา FDA นะคะ ขอให้ FDA ช่วยดูแลหน่อยนะคะ ว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นถามว่าแล้วเราต้องทำไงนะคะ เราต้องกังวลอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็อยากให้ลองรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่าบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็รอดูว่าตัวทาง FDA ของอเมริกาเนี่ย เขาจะออกมามีนโยบายอย่างไรต่อไปนะคะ ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ ใครที่ใช้ BP นะคะ ก็แนะนำว่ายังต้องใช้ต่อนะคะ ตามที่คุณหมอหรือว่าเภสัชกรสั่งให้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ตระหนักได้แต่อย่าตระหนกนะคะ keyword วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ